ส่วนวิธีเอา10โทมานั่งมอไซค์นะฮะก็แค่เอาง่ามดาก10โทเนี่ยเสียบเข้าไป งับ เสร็จแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ sesspla นะครับและตัวที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้ก็เป็นตัวละครจากในอนิเมะดังเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมและหลายๆท่านในที่นี้เข้าสู่วงการกันพลานะฮะ นั่นก็คือ keroro Robo Mark II จากอนิเมะ keroro นั่นเองนะฮะ ตัวกล่องนี้ก็ค่อนข้างเล็กนะไซส์ก็ประมาณพวก SD นั่นแหละไม่ได้ใหญ่มาก อ้อจะขอบอกไว้ก่อนว่า10โทกล่องนี้ไม่ใช่พลาโมออกใหม่นะตัวนี้มันเคยผลิตออกมาเมื่อประมาณ20 ปีก่อนแล้วก็เพิ่งจะมีโอกาสรีกลับมาตอนประมาณปลายปี 2025 นี่เองผมก็เลยจัดมาซะเลยก่อนที่มันจะขาดตลาดไปอีกรอบนึงตัวแผงก็ไม่ได้เยอะนะกล่องนี้ก็มีอยู่แค่ประมาณ6แผงเองก็ประมาณพวก SD นั่นแหละในส่วนรายละเอียดของตัวแผงเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะสำหรับโมเดลเมื่อประมาณ20 ปีก่อน แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะมีแผงที่ใช้เทคโนโลยีแบบพวก RG อยู่ด้วยนะคือมันจะมีโครงสำเร็จข้างในแผงมาให้เลยเราก็แค่ตัดออกมาแล้วก็วอร์มจุดขยับมันสักนิดนึงก่อนจะเอามาประกอบส่วนสติกเกอร์ก็ให้มาเป็นแผ่นเล็กๆแบบนี้นะงั้นเราไปต่อ10โทกันเลยดีกว่านะฮะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาตอนประกอบเสร็จแล้วนะฮะของ Keroro Robo Mark II ก็ประกอบไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะไม่นานง่ายๆต่อง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนเลยแล้วตัวเนี้ยทำอะไรไปบ้างก็ ต่อดิบตัดเส้นติดสติกเกอร์แล้วก็มีแต้มสีไปนิดหน่อยเอาจริงๆถ้าต่อตัวเนี้ยก็ควรติดสติกเกอร์นะ <laughs> ถ้าไม่อยากทำสีอย่างน้อยก็ควรติดสติกเกอร์เพราะว่า ถ้า ต่อดิบๆไม่ติดสติกเกอร์เนี่ยผมว่ามันดู โล่งอะโล่งเลยอะอย่างตัวของ10โทเนี่ยผมก็ทำสีที่ตานะสีดำที่ตาแล้วก็ดาวบนหัวกับดาวตรงท้องแล้วก็แต้มปากไปนิดนึงส่วนมอเตอร์ไซค์นะฮะอันนี้ผมไม่ได้แต่งเติมอะไรเพิ่มเลยนะต่อตามคู่มือเลยแล้วก็ตรงเนี้ยจะติดสติกเกอร์ตรงไฟหน้าไปและใช่ฮะถ้าเป็นสติกเกอร์แบบนี้แล้วมันจะต้องติดแบบพับเข้ามุมไปอีก เพเยอแน่นอนถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะต้องทำสีเอานะแต่ผมก็ปล่อยไว้งี้แหละส่วนตัวของ keroro Robo ก็ทำสีตรงตาไปนะแล้วก็ตรงเป้าอ่ะชิ้นสีแดงกับดาวสีเหลืองแล้วก็ชิ้นสีน้ำเงินตรงโล่นะสีที่ใช้นะฮะก็เป็น acrylic marker ของโดโลฮานะเบอร์ที่ใช้ก็ตามนี้เลยนะ ถ้าใครไม่อยากทำสีถามว่าไม่ทำได้ไหม ได้แต่อย่างน้อยก็ควรติดสติกเกอร์เพราะว่า ถ้าไม่ติดสติกเกอร์ด้วยเนี่ยผมว่ามันดูโล่ง <laughs> เรียบ ไม่สวยเท่าไหร่นะตัวนี้มันก็เป็นโมเก่าด้วยแหละเพราะงั้นเรื่องของการแยกสีเนี่ยมันอาจจะสู้พวกโมสมัยใหม่ไม่ได้ที่แทบจะไม่ต้องทำสีอะไรเลย นี่ขนาดแล้วก็แต้มสีไปหลายจุดอยู่นะ แต่พอเอามาเทียบกับหน้ากล่องก็ยังแบบเฮ้ยมันก็ยังไม่ครบทุกที่ดีหว่า อย่างตรงปีกอะมันจะมีอยู่2ชั้นเห็นปะตรงที่มันเป็นปีกสันนอกกับสันใน ตรงปีกสันในอะเราต้องทำสีขาวทั้งชิ้นเลย แล้วผมเพิ่งมาเห็นว่าเอ้าเราไม่ได้ทำนี่หว่าแล้วติดสติกเกอร์ไปแล้วก็เลยแบบช่างมันแล้วกัน เพราะงั้นคะแนนความสวยงามเนี่ยผมขอให้ไว้ที่3แล้วกันนะ เพราะว่ามันต้องทำสีเพิ่มหลายจุดต่อดิบๆไม่จบนะ ก็ตามสไตล์พวก SD นั่นแหละ เรื่องการประกอบก็ไม่ยากนะ1ดาว ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย มือใหม่ก็ต่อได้ ส่วนเรื่องของในกล่องนะฮะ ก็มีตัว10โทกับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ฐานตั้งมาให้กับตัว Keroro Robo Mark II แต่ฐานตั้ง Mark II ไม่มีมาให้นะ งั้นไปดูจุดขยับกันต่อเลยดีกว่านะฮะ ส่วนเรื่องจุดขยับเนี่ยตรงที่ว้าวก็คงจะเป็นในส่วนของ10โทนี่แหละที่ใช้เทคโนโลยีแบบพวก RG คือเป็นโครงสำเร็จมาเลย แล้วก็แค่ตัดออกจากแผงมา แล้วก็ตอนตัดออกมาเนี่ยก็แนะนำให้วอร์มจุดขยับมันสักเล็กน้อยนะ กันมันหักเวลาเอามาเล่น ส่วนวิธีเอา10โทมานั่งมอไซค์นะฮะ ก็แค่เอาง่ามดาก10โทเนี่ยเสียบเข้าไป งับ เสร็จแล้ว วิธีเสียบฐานมอไซค์ก็แค่เอาตัวฐานที่เอามาให้เนี่ยเสียบเข้าไปนะตรงรูข้างหลัง จึ๊บ ได้แล้ว ส่วนตัวของ Keroro Robo Mark II ก็ขอบอกว่าจุดขยับมันอาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวาขนาดนั้น ด้วยความที่ว่าสเกลมันเป็น SD ด้วย แต่ว่าเท่าที่ลองเล่นดูเนี่ย ไม่ได้แย่เลยนะ จุดขยับอะออกจะจัดจ้านกว่าพวก SD ทั่วไปด้วยซ้ำสำหรับในยุค 20 ปีที่แล้วนะ อาจจะเพราะด้วยความที่ว่ามันต้องใช้กลไกในการแปลงร่างด้วยแหละ มันก็เลยทำให้จุดขยับมันมีค่อนข้างที่จะเยอะ ต่อไปในส่วนของลูกเล่นนะฮะ ก็เราจะเอา10โทเนี่ยมาขับหุ่นก่อนนะ ตอนแรกก็พับครีบมอเตอร์ไซค์ไปข้างหลัง แล้วก็เอา10โทเนี่ย docking เข้าไปที่หัวของตัว Keroro Robo เลยนะ แค่นี้เองง่ายๆ ต่อไปเป็นการแปลงร่างเป็นยาน ตอนแรกก็ดึงแขนออกมานะ แล้วก็หมุนพับจัดทรงให้เรียบร้อยนะ แขนเนี่ยก็จริงๆมันต้องถอดโล่ออกมา แต่ว่าอันนี้ผมใช้วิธีรัดเอานะ หมุน มันหมุนองศาหลบเอาได้ ก็หมุนปุ๊บนะ จัดมาให้อยู่ในลักษณะนี้นะฮะ ต่อไปอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลยนะฮะ ดึงหมุนพับนะ แขนก็เหยียดตรงแล้วก็หมุนเอาด้านที่เป็นรูขึ้นมานะ ปืนก็ดึงออกมา แล้วก็เอาไปเสียบที่รูข้างบนแขน นี่เนี่ย ได้ละ ต่อไปก็งัดแผ่นข้างหลังตรงนี้ขึ้นมานะชึบ แล้วก็ดึงลำตัวลงมาเล็กน้อย จากนั้นก็พับขึ้นมา ชึบแบบนี้นะฮะ ขาก็พับขึ้นมานะให้อยู่ในลักษณะนี้ ตัว thruster ข้างขาก็พับไปข้างหลัง นี่นะ อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลย พับขึ้นมา ชึบ เอา thruster ดันเข้าไปก่อนก็ได้ ชึบแล้วก็พับขึ้นมา นี่ เสร็จแล้วนะฮะแปลงร่างเป็นร่างยานนะ วิธีติดฐานในร่างนี้ก็เอาฐานเนี่ยเสียบเข้าไปที่รูด้านใต้ท้องนะมันจะมีรูอยู่ก็ค่อยๆหารูเสียบเอา ได้แล้ว นี่จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าร่างหุ่นติดฐานไม่ได้นะไม่รู้ต้องทำยังไงเหมือนกัน มาให้คะแนนในส่วนของจุดขยับและลูกเล่นกันดีกว่านะฮะในส่วนนี้ผมขอให้ไว้ที่4 เต็ม 5 นะถือว่าโอเคเลยสำหรับโมเดลเมื่อประมาณ 20 ปีก่อน ตัว10โทก็ใช้เทคโนโลยีแบบพวก RG ทำให้ไม่ต้องมาประกอบชิ้นเล็กๆให้มันวุ่นวาย ตัดออกมาจัดทรงนิดหน่อยใช้ได้เลยขยับเล่นได้เลย ส่วนตัวของ Keroro Robo Mark II ก็มีลูกเล่นในการแปลงร่างด้วยโดยที่มันไม่ต้องถอดเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น smooth มากเรื่องความแข็งแรงก็เอาจริงๆไม่ได้มีอะไรหลวมหรือหลุดง่ายนะจะมีแค่ตรงตัว10โทนั่นแหละแขนเล็กๆกับขาเล็กๆนั่นน่ะเสียงหักชะมัดถ้าเล่นไม่ระวังแต่มีติดแค่ตรงที่ว่าร่างหุ่นยนต์มัน ติดฐานไม่ได้อะไม่แน่ใจว่าต้องใช้วิธีไหนยังไงนะเพราะผมก็ modify เอา <laughs> แล้วก็มันมีลูกเล่นในการรวมร่างเป็น God K-Lone อยู่ด้วยนะสำหรับคนที่อยากจะซื้อแยกกล่องแล้วเอามารวมร่างกันแต่ว่า สิ่งที่คุณจะได้แตกต่างกันระหว่างไปซื้อแยกกล่องกับซื้อแบบกล่องรวม God K-Lone เนี่ยมีอยู่3อย่าง 1 คือตัวผ้าคลุมคุณจะไม่ได้ผ้าคลุมถ้าคุณไปซื้อแยกกล่อง ตัว beam saber แล้วก็ตัวฐานก็จะไม่มีมาให้ถ้าคุณไปซื้อแบบแยกกล่อง เพราะงั้นถ้าใครซีเรียสก็รอซื้อกล่องรวม God K-Lone ดีกว่า อ่ะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวของ10โท Keroro Robo Mark II ทีนี้มาพูดในเรื่องของความคุ้มค่ากันบ้างดีกว่า ตัวนี้นะฮะปกติน่าจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน400บาทนะตัวนี้ผมก็ได้มาประมาณ300นะไม่แพงก็ตอนที่เห็นว่ามันรีมาเนี่ยผมก็ไม่ลังเลเลยนะคว้าหมับ <laughs> กลัวมันขาดตลาดอีกรอบอ่ะแล้วตอนนี้ก็ ถามว่ายังหาซื้อได้อยู่ไหมเหรอ เท่าที่ผมไปเช็คล่าสุดเนี่ย ผมยังเห็นว่ามันมีขายอยู่นะ แต่ว่าเป็นราคา resale นะ <laughs> อะไรวะ ทั้งที่เพิ่งจะรีมาแท้ๆ <laughs> โดน resale ซะแล้ว10โท ก็นั่นแหละฮะ ราคาไปดาวเคโรนอีกรอบนึงแล้วหลังจากกลับมาในรอบ 20 ปี <laughs> ถ้าใครจะซื้อก็เชิญฮะ ไม่ขัดศรัทธา แต่ผมว่าถ้ามันแพงกว่า 300-400 เนี่ยมันก็ไม่คุ้มแล้ว <laughs> นะ เพราะงั้นเรื่องของความคุ้มค่า ถ้าเป็นราคาปกติผมให้ไว้ที่ 4 ดาวนะ ราคาที่ผมได้มาก็โอเคแล้ว แต่ถ้าแพงมากกว่านี้ ไม่แนะนำให้ซื้อนะฮะ แพง แล้วถ้าเทียบกับ 10 โทตัวเก่าที่ผมเคยรีวิวไปเนี่ย ถามว่าชอบตัวไหนมากกว่ากัน ผมก็ขอบอกว่าผมชอบตัวเก่านี้มากกว่า <laughs> เพราะว่าลูกเล่นมันน่ารักอะ10 โทสามารถแบบเปลี่ยนหน้าได้เลยโดยที่ไม่ต้องถอดอะไรเลยอะก็แค่ดันลงตาเข้าไปแล้วก็หมุนเอานะ น่ารักน่ารักผมชอบมาก ราคาตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ 400-500 มั้ง แต่ผมไปซื้อมาตั้ง 600 กว่าบาท เพิ่งมารู้ว่า เอ้า ที่กูซื้อมามันแพงนี่หว่า โถเอ้ย อ่ะ ก็คิดว่าน่าจะพูดไปครบหมดแล้วสำหรับ 10 โท keroro Robo Mark II ตัวนี้นะฮะ ไม่น่าจะมีอะไรตกหล่นนะ เท่าที่นึกออก ไม่หรอก ไม่มีหรอก โอเค พูดไปหมดแล้ว โอเค <laughs> อ่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ See you again.